สามเจ็ดค่ะ ส่งการ์ดเลย
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆน้าๆน้องๆ นักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้เจอกับเหนือเมฆ Fishing Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้นะฮะผมพาเพื่อนๆมาแข่งขันนะครับแมตช์ open นะสวายนะฮะที่บ่อตกปลาชมวิวดอยนะครับ วันนี้แข่งกันในหัว หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะฮะราคาค่าคัน เจ็ดร้อย บาทนะเป็นแมตช์ open นะครับก็วันนี้มีรางวัลทั้งหมดอ่าราวๆสิบเอ็ด รางวัลนะครับก็จะมีขันชั่วโมงด้วยนะแล้วก็ปลาไซส์หลักปลาไซส์รองแล้วก็ปลาใหญ่นะครับก็วันนี้ชุดการตีก็ชุดเดิมครับชุดเดิมชุดเดิมก็จะเป็น Fenwick Arrow เก้า ฟุตนะครับตัวรอกก็ Shimano Vanford เบอร์ สามพัน นะครับสาย main หลักก็ Tyreen Berkley สิบห้า ปอนด์เพราะว่าบ่อนี้ตีไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะครับชุดการตีเนี่ยหลักๆเนี่ยผมจะตีเป็นลักษณะตีจุ๊บนะตีตีจุ๊บอ่าชิ่งสั้นนะครับเป็นตะกั่ววิ่งอิสระนะชิ่งสั้นประมาณ สิบ เซนตะขอใช้เบอร์เจ็ดนะครับแล้วก็ชุดการตีที่เตรียมไว้เนี่ยก็จะมีอีกประมาณอ่า ห้าหกชุดนะก็จะเป็นชุดอ่า ตะกร้อเปล่านะฮะวิ่งนะวิ่งประมาณ สิบ เซนตะขออ่าชิ่ง สิบ เซนตะขอเบอร์เจ็ดเหมือนกันนะครับก็ประมาณนี้นะแล้วก็จะมีชุดอ่าตีกระสือนะครับกระสือนะเป็นอ่าทุ่นนะครับทุ่นกระสือนะก็ตัวทุ่นเนี่ยจะวิ่งอยู่ประมาณ ยี่สิบ เซนนะครับชิ่งหน้าจะเป็นสายอ่าสาย เอ็น นะครับสาย เอ็น นะสาย เอ็น ยี่สิบ ยี่สิบ เซนตะขอเบอร์เจ็ดเหมือนกันนะลักษณะแบบนี้นะแล้วก็จะเป็นพวกชุดตะกร้อโมนะครับอ่าตัวนี้เป็นโมลูกแก้วนะเป็นตะกร้อโมลูกแก้วนะครับชิ่งสิบเซนตะขอเบอร์เจ็ดเหมือนกันครับแล้วก็อ่าตะกร้อโมตะกั่วตะกั่วเล็กนะครับ อ่าประมาณนี้นะก็ชิ่งเหมือนกันครับสิบเซนเพราะว่าบ่อนี้เป็นเราแข่งปลาเล็กนะปลากินอ่าไม่ค่อยระแวงเท่าไหร่นะฮะใช้ชิ่งสั้นๆได้นะครับชิ่งก็เป็น พี อี นะครับเป็น พี อี นะ ก็จะมีชุดอ่าเป็น ตะกร้อตะกั่วนะวิ่งนะเป็นวิ่งวิ่งแค่ยี่สิบเซนนะครับชิ่งก็สิบเซนตะขอเบอร์เจ็ดเหมือนกันนะครับก็ชุดการตีก็ประมาณนี้นะฮะส่วนเหยื่อที่ใช้วันนี้นะฮะก็จะเป็นขนมปังปั่นขาวขอบนะครับแล้วก็จะ ใส่หัวเชื้อชิปเหนือเมฆไปด้วยนะครับแล้วก็ จะมีหัวเชื้อเขียวเหนือเมฆนะเป็นหัวเชื้อน้ำนะฮะใช้แต้มติ่งนะฮะเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับก็เดี๋ยวเรามารอลุ้นไปด้วยกันนะฮะว่าวันนี้จะมีรางวัลติดไม้ติดมือให้เพื่อนๆได้รับชมหรือเปล่านะฮะวันนี้ก็จะพยายามเต็มที่นะเพื่อรางวัลเพื่อให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ก็ขนมปังฮะก็ใช้ขนมปังบ่อครับเป็นขนมปังกะโหลกครับปั่นขาวขอบนะ
รบกวน
วันนี้
นักกีฬานะครับ
ตกสี่ชั่วโมงนะครับก็จะใช้อยู่ประมาณหกปอนด์นะครับปอนด์นะ
ครับ นะครับ เดี๋ยวอีกสักแป๊บนึงให้คนมาเยอะๆก่อนนะครับ
เลยครับ
วันนี้ที่หนึ่งหมื่นสองนะครับหมื่นสอง
ก็จะมีขนมปังที่เหลือจากแมตช์ที่แล้วนะครับก็ใส่เพิ่มเข้าไปนะ
รางวัล ชั่วโมงชั่วโมงละ สองพัน ตอนนี้ สองพันห้า นะครับ วันนี้มีเมนูน้ำพิเศษนะครับน้ำมะพร้าวปั่น
ไม่ต้องปั่นให้ละเอียดมากนะครับปั่นให้ หยาบๆหน่อย
กำลังสอบอยู่สอบอยู่
ประมาณนี้ครับหยาบๆนะ
ท่านใดสนใจโทรไปเรียกน้องๆได้เลยนะครับ ขนมปังปั่นหลังบ่อก็มีนะครับถุงละแปดสิบบาท
อ่ะประมาณนี้ครับก็ตัวนี้ใช้เป็นตัวติ่งนะ อ่ะนี่ครับขนมปังปั่นขาวขอบนะตัวนี้ก็จะใช้เป็นเหยื่อในการแข่งขันวันนี้นะครับ แล้วก็จะใส่ตัวหัวเชื้อชิปเหนือเมฆนะครับ ก็ ก็อัตราส่วนนะขนมปังห้าปอนด์ก็ใส่ประมาณห้ากำมือนะครับ ห้ากำมือนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับ อัตราส่วนห้ากำมือครับก็หนึ่งปอนด์ต่อหนึ่งกำมือ โดยประมาณนะคร่าวๆนะครับคร่าวๆนะ การคลุกเคล้าให้เข้ากัน วันนี้จะตีลักษณะตีจุ๊บแล้วก็ตีกระจูเป็นหลักนะครับถ้าปลามันไม่กินเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนชุดใส่หน้าเอานะครับผมเคยมาตกแล้วนะก็ได้รางวัลอยู่ สองสามครั้งแล้วฮะบ่อนี้ก็จะกินในลักษณะการตีจุ๊บหรือว่าตีกระจูมากกว่านะครับ ประมาณนี้นะตัวนี้ก็จะใช้เป็นแต้มติ่งนะครับหัวเชื้อเขียวเหนือเมฆนะตัวนี้ ประมาณนี้นะครับก็ ส่วน ตัวติ่งก็จะใช้เป็นกะโหลกนี่แหละครับ นี่ ประมาณนี้นะครับใช้ในการแข่งขันนะ เริ่มทำการแข่งขันครับ
อ่าเริ่มทำการแข่งขันได้เลยครับ
มาดูวิธีการปั้นเหยื่อกันนะครับการตีจุ๊บนะฮะหรือตีกระจิ๋วนะ
หนึ่งห้าครับไซส์หลัง
เหยื่อมานิดนึงนะครับ
หนึ่งสี่ศูนย์ครับโอ้โหอยากพูดคำไหนคำนั้นเลยนะครับ
ชิตติงครับ ขนมปัง
อันชั่วโมงสุดท้ายพี่หยัดหนึ่งสี่ศูนย์ขึ้นผิดเวลา
ไว้ประมาณนี้เลยนะครับ ตีได้เลย
หัวหน้าหนุ่ยนะครับมาก่อนเลยนะครับ เตรียมส่งการ์ดได้เลยไอ้หนุ่ย สวายมักม่วนครับ หนึ่งสามห้าครับ ตามด้วย
ใหญ่ไป ใหญ่ไปกัน
เหนือเมฆฟิชชิ่ง
นะใหญ่ไปก่อนหน่อย ปลดออกปลด เอา เอาลองดู หนึ่งหนึ่งหรือเปล่า โอ้โหหนึ่งสอง จ้า หลักมาแล้วจ้า
เหนือเมฆฟิชชิ่งครับ
เอาใส่กัน สวยครับสวย สวยสวยเดี๋ยวเดี๋ยวพอกัน ใจเย็นใจเย็นพอกำเตี้ยพอพอกัน
คิดว่าเล็กกว่า
ไม่ได้คุกมาเว้ยอ่ะขึ้น
ขึ้นมามาได้อย่างนั้นหรอ
อืม เลยมันอย่างไรอ่ะเลย
แวบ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 
โหหกกันน่ะ ไม่ลงเฮ้ยลงโยลงโยลงโย
หนึ่ง
ดินเยอะๆดินเยอะๆ คลิกไง โอ้ไม่ลง
หนึ่งหกหนึ่งครับอ่ารับเบียร์หนึ่งกระป๋อง พิธีถึงแพ้อันครับ ที่ที่หนึ่งนะครับเจ พี เจ หนึ่งสามเจ็ดครับ ตามด้วยพี่จี้ขุนแผนครับ ไหลลอง หนึ่งสองสามศูนย์ครับ ไม่ได้ใช้ขออนุญาตก่อนไวนะ ทีมงานนั้นมอเตอร์ครับ ฟ้า ชั่วโมง
โหโหเบรกวิ่ง ลบฝ่ายเนี่ย
ให้กรรมการปลดดีกว่า เอาก็ปลดไปเลย ผู้ทำนี่นะ
กำดีๆกำดีห้ามมือดิ้นห้ามมือดิ้น
เดี๋ยวมือไม่ไหว ลองชั่งดูให้ด้วยนะพี่ผมอยากรู้
ก็เลย จะไปดิ้นจะไปดิ้น
เฮ้ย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 หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์ เฮ้ยคือดิ
ไปคุกมาอ่านอ่าน
สามเจ็ดค่ะส่งการ์ดเลย
เอาคืนจนได้ป่ะ
ขันชั่วโมงที่สี่นะคะตอนนี้นำอยู่ หนึ่งจุดสามเจ็ด หนึ่งสี่เจ็ดค่ะจดได้ค่ะเลย วันนี้ปลาไซส์หลักนะคะทำให้เบอร์เจ็ดสิบห้าตกไปนะคะตอนนี้ลังฟ้าอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่หกหมายเลข
ก็เลย เลย เลยลูกเพ่ โอ้ไปดีนะไปดีนะไปดีนะ โอเค แปลว่าไม่ถึง ครับผมสรุปผลงานวันนี้นะฮะก็ได้จดอยู่สองช่องนะครับเป็นปลาขันชั่วโมงนะแต่ไม่อยู่นะครับโดนถีบนะครับ ตัวสุดท้ายนะ หนึ่งจุดสี่ศูนย์นะผมได้ หนึ่งจุดสามเจ็ด นะครับโดนเตะปลารอช่างนะครับก็วันนี้ก็ไม่มีผลงานให้เพื่อนๆได้รับชมนะก็ไม่เป็นไรฮะการแข่งขันก็มีแพ้มีชนะก็เป็นเรื่องปกตินะครับก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกแมตช์หนึ่งที่ตกปลาสนุกมากๆนะครับในการตกปลาที่บ่อตกปลาชมวิวดอยวันนี้นะครับเอาไว้แมตช์หน้านะผมจะพยายามสร้างผลงานให้เพื่อนๆได้รับชมนะฮะไว้เจอกันแมตช์หน้าแล้วกันนะครับก็สุดท้ายนี้ก็ต้องฝากเพื่อนๆนะฮะกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเหนือเมฆ Fishing Channel ไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ